สวัสดีค่ะเสาร์วันอาทิตย์เนาะค่ะมื้อนี้ หลังเมื่อคืนนี่ฝนตกค่ะ น้ำ ขังหล่อรถล่อให้หล่อรถ น้ำเพิ่มขึ้นหลายกว่าเก่า พระเจ้าก็มาตัดหญ้าไปให้งัวเนาะค่ะ จะตัดหญ้าให้งัวนะคะ ไก่ วันนี้เฮาสิเฮ็ดหยังกินให้มาดูค่ะ นี่ค่ะ สิซุปหน่อไม้ส้มค่ะปลาป่นปลา เนื้อปลาเฮาออกมาสำเร็จเนาะค่ะเฮา เฮ็ดพอเอาเจาะนะคะใส่มื้อนี้เฮาใส่บักพริกผงนะคะ อันนี้ก็ซื้อมาเขาเจ้าขัวเองนะคะเขาเจ้าขัวเอง นะคะซื้อมายี่สิบบาท หอมแซ่บนะคะ ก็สิมาดูขั้นตอนนะคะ แล้วก็ ใส่พริกลงไปนิดนึงนะคะเพราะว่ามันเผ็ด นะคะ ก็เอาเนื้อปลา เนื้อปลาที่เฮาอันนี้แล้ว ตักออกมาแล้วลงไปนะคะ ใส่เนื้อปลาหยังก็ได้ค่ะมื้อนี้เมื่อวานเฮากินปลาดุกเนาะค่ะมื้อนี้เฮาสิกินปลานิ่น ปลานิ่นกับมาจากบ่อเจ้าของนะคะบ่อนั่นนะคะ ไปว่านเอานะคะ ว่านเอามาต้ม นะคะ ไปว่านแหมามื้อ นะคะหลังจากที่เรานั่นแล้วเราก็ตำตำตำโขกโขกโขกมา โขกเนื้อปลา สีแดงงามเลยค่ะ โขกให้ละเอียดนะคะ มันจะได้เข้าเนื้อ หลังจากนั้นเราก็ตักน้ำต้มนะคะน้ำต้มปลาร้าลงไปนิดนึง เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ นางเอกของเฮาขึ้น หน่อไม้ดองนะคะหรือหน่อไม้ส้ม นะคะ ใส่ลงไปที่เฮาต้มสุกแล้วนะคะ เฮาต้มแล้วนะคะ ก็ใส่ลงไปเลย ยั่วยั่วยั่วให้มันเข้ากันนะคะ ตำตำ ตำจักหน่อยค่ะ บัดนี้เราก็ใส่ใส่ทัพพีคนนะคะ ตำให้มันเข้าน้ำ ใส่ทัพพีคน ให้น้ำต้ม นะคะเราก็ใส่ใส่ปลาร้าลงไปใส่เกลือ นะคะลงไปให้มัน ออกรส กลมกล่อมนะคะบ่ให้เค็มมากเกินไปนะคะ ผงวิเศษค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่า น้ำปลา เหยาะนิดนึง ไผมีหอมก็ใส่หอมนะคะหอมหัวแดงหั่นลงนะคะ หอมสดนะคะ มันจะได้กลมกล่อมหอม แซ่บแล้วค่ะ อืม โอเคค่ะ